ก็อย่าช้าแล้วกันนะสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลครับมีรายงานบอกว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดยังไม่ยอมยกธงนะครับในการเลิกไล่ล่าตัวฟลอเรนเวียสนะครับ รายงานข่าวจากอาร์สครับบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยยังไม่ละทิ้งความหวังในการคว้าตัวฟลอเรนเวียสแข้งเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลและเชื่อว่าดีลของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ยังพอมีความเป็นไปได้นะครับ ราชันชุดขาวมาดริดเองครับยังคงให้ความสนใจในตัวนักเตะทีมชาติเยอรมนีรายนี้ซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาเพื่อกลายมาเป็นเจ้าของสถิติค่าตัวคนใหม่ของหงแดงลิเวอร์พูลเนาะ นอกจากนี้มาดริดเองยังเชื่อว่าโอกาสที่พวกเขาจะคว้าตัวเวียสนั้นอาจจะเพิ่มขึ้นจากการมาถึงของชาบิลอนโซและอาจจะมีการเกลี้ยกล่อมนักเตะอะไรอย่างนี้เพราะเคยร่วมงานกันที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ตามรายงานล่าสุดนะครับบอกว่าทางไบเอิร์นมิวนิกครับแม้ว่าจะถอนตัวออกจากการแข่งขันเพื่อไล่ล่าเวียสไปแล้วครับเนื่องจากลิเวอร์พูลกลายเป็นสถานะที่เป็นทีมเต็งแล้วล่ะเต็งจ๋าเลยนะเพราะว่านักเตะก็มีใจให้กับลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแต่เรอัลมาดริดครับก็ยังคงไม่หมดหวังที่จะเดินหน้าคว้าตัวกองกลางตัวรุกรายนี้มาในช่วงตลาดซัมเมอร์อายุอานามเพิ่งยี่สิบสองปีนะถือว่าพัฒนาไกลๆเลยเชื่อกันว่าเวียสครับได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวในการย้ายไปลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้วและได้แจ้งกับทางเลเวอร์คูเซ่นแล้วว่าเมอร์ซี่ไซด์คือจุดหมายปลายทางที่เขาต้องการย้ายไป ขณะนี้ครับดีลของฟลอเรนเวียสกำลังอยู่ในระหว่างการพูดคุยระหว่างทั้งสองสโมสรเลเวอร์กับทางลิเวอร์พูลนะข้อตกลงในครั้งนี้อาจจะสร้างสถิติสโมสรให้กับทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยข้อเสนอแรกของลิเวอร์พูลมีมูลค่าสูงกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรก็ประมาณแปดสิบสี่ล้านปอนด์นะครับไม่รู้ว่าจะจบแบบไหน ครั้งสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลทำลายสถิติการย้ายทีมก็คือในปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อพวกเขาไปซื้อไปคว้าตัวดาวิด นูนเยสมาจากเบนฟิก้าเอามาร่วมทีมด้วยค่าตัวแปดสิบห้าล้านปอนด์ในเวลานั้นนะครับ ก็ยังไม่หมดหวังนะในความคิดเห็นของ ราชันชุดขาวเรอัลมาดริด ที่อยากจะคว้าตัวฟลอเรนเวียส ก็ยังมองว่านักเตะคนนี้พอมีสิทธิ์เป็นไปได้ถ้าหากว่า โดนเกลี้ยกล่อมจากเจ้านายเก่าอย่างชาเบีย อลอนโซอ่าลองดูครับจะเกทับเลยหรือเปล่า ร้อยกว่าล้าน มาดริดเองก็คงไม่ยอมแพ้ถ้าอยากว่าจะสู้จริงๆนะครับ แต่ก็ถือว่าน่าสนใจนะถ้าหากว่ามาดริดแข่งกับลิเวอร์พูลในการแย่งชิงตัวกองกลางตัวรุกรายนี้ถือว่าน่าสนใจพอสมควรนะครับผม รอดูความคืบหน้านะตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังเร่งเจรจาอยู่ขอให้ปิดดีลโดยเร็วแต่ถ้าปิดดีลไม่ได้เนี่ย มาดริดยัง จ้องที่จะสวบอยู่นะครับ ดูข่าวสารของไบรอัน เอ็มบรูโมกันหน่อยนะครับนิวคาสเซิลกลายเป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวของเอ็มบรูโมมาร่วมทีมนะครับมีรายงานข่าวล่าสุดจาก Daily Telegraph ครับบอกว่านิวคาสเซิลสาลิกาดงนะกลายเป็นทีมเต็งครับที่จะคว้าตัวไบรอัน เอ็มบรูโมแนวรุกตัวเก่งจากเบรนท์ฟอร์ดจะเอามาร่วมทีมตามรายงานล่าสุดครับ รายงานก็บอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยพร้อมที่จะทำการเสริมทัพ ดีลแรกในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยการยื่นข้อเสนอขอซื้อไบรอัน เอ็มบรูโมกองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดและมาร์เกฮีกองหลังของคริสตัลพาเลซ เอ็มบรูโมในวัย ยี่สิบห้า ปีครับมีฤดูกาลที่ดีมีฤดูกาลที่น่าประทับใจอีกหนึ่งฤดูกาลกับเบรนท์ฟอร์ดโดยฟอร์มของเขาได้รับความสนใจจากหลายทีมต่างๆเช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูล แม้จะมีรายงานว่าแมนยูเนี่ยได้เริ่มการเจรจากับเบรนท์ฟอร์ดในเรื่องข้อตกลงสำหรับนักเตะทีมชาติแคเมรูนรายนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่เดอะเทเลกราฟล่าสุดบอกว่านิวคาสเซิลอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่านะครับที่จะบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวไบรอัน เอ็มบรูโมมาร่วมทีม มีสิทธิ์ที่จะเป็นนิวคาสเซิลที่เป็นทีมเต็งไล่ล่านักเตะคนนี้เอามาเล่นที่ถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คนะครับ รอดูได้เลยครับสำหรับสถานการณ์ดีลของไบรอัน เอ็มบรูโมไม่ต้องกลัวเป็นนักเตะที่เนื้อหอมอีกคนเลยก็ว่าได้นะครับผม ดูข่าวสารของเลียมดีแลปกันหน่อยโหมว่าดีแลปเนี่ยไฟเขียวโยกซบเชลซีนะครับโอ้โหตั้งแต่ได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อคืนครับโหมใหญ่เลยนะรายงานจากทอสปอร์ตล่าสุดครับบอกว่าเลียมดีแลปใกล้ที่จะย้ายไปร่วมทีมเชลซีแล้วครับ รายงานจากสื่อแดนผู้ดีบอกว่าเลียมดีแลปได้ไฟเขียวในการย้ายไปที่สแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วและเชลซีก็มั่นใจว่าจะเซ็นสัญญากับเขามาร่วมทีมได้ กองหน้าทีมชาติอังกฤษชุดอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีอย่างเลียมดีแลปนะครับซึ่งมีเงื่อนไขปล่อยตัว สามสิบ ล้านปอนด์ในสัญญากับอิปสวิชยังได้เจรจากับทั้งแมนยูแล้วก็นิวคาสเซิลรวมถึงเอเวอร์ตันด้วย เชื่อกันว่าก่อนหน้านี้เลียมดีแลปนะฮะกำลังเอ็นเอียงไปทางการย้ายไปทีมแมนยูแต่เชลซีเนี่ยมีไพ่เด็ดก็คือการได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ดึงดูดใจนักเตะนะครับคือได้ไปเล่น ยู ซี แอล ในฤดูกาลหน้า ชัยชนะเหนือนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งศูนย์ ในวันสุดท้ายของการแข่งขันพรีเมียร์ลีกช่วยให้สิงห์บลูเชลซีนะครับ จบอันดับที่สี่และคว้าโควต้าไปเล่นถ้วยใหญ่ของยุโรปได้สำเร็จ โดยรายงานข่าวก็มาในวันเดียวกันก็คือตอนเย็นนะครับบอกว่าเชลซีเนี่ยจบฤดูกาลอย่างงดงามด้วยการพลิกกลับเอาชนะเรอัลเบติสในรอบชิงชนะเลิศของคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ พอได้ปุ๊บก็โอ้โห ใจก็มาเลยอยากจะไปเลยนะครับ อ่ะดูข่าวสารของซานโชกันหน่อยครับฉะนั้นของโจโคนะครับ ประทับใจฟอร์มซานโชไง วอนให้เชลซีเนี่ยซื้อขาดซานโชซะ โจโคครับอยากให้เชลซีเซ็นสัญญาถาวรกับเจดอนซานโชจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหลังเจ้าตัวเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในช่วงยืมตัวที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ ซานโชครับลงมาเป็นตัวสำรองก่อนซัดประตูสุดสวยนาที แปดสิบสาม เมื่อคืนนี้ในเกมที่เชลซีโดนนำไปก่อนแต่แซงคว้าแชมป์ได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็งดงาม สิงห์บลูเชลซีนะครับตกลงเงื่อนไขว่าจะซื้อซานโชถาวรที่ราคาประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์แต่ในข้อตกลงก็ระบุว่าสามารถยกเลิกได้โดยจ่ายค่าชดเชยให้แมนยูห้าล้านปอนด์ซึ่งก็มีข่าวว่าเชลซีกำลังพิจารณาอยู่เพราะฟอร์มของซานโชยังไม่คงเส้นคงวา มีขึ้นมีลงครับพี่น้อง แต่เมื่อคืนยิงสวยนะ อย่างไรก็ตามครับโจโคอยากให้เชลซีเก็บซานโชเอาไว้โดยบอกว่า ผมว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีมากนะถึงจะไม่ได้ลงเล่นทุกนัดแต่ผมอยากเห็นเขาลงเล่นบ่อยกว่านี้นักเตะแบบนี้ควรมีอยู่ในทีมสุดท้ายก็ต้องขึ้นอยู่กับเรื่องเงินแหละแต่ผมชอบเขาจริงๆเมื่อถูกถามว่าซานโชทำผลงานดีพอจะได้อยู่กับเชลซีต่อไหมนะครับโจโคก็ตอบทันทีบอกว่าผมว่าน่าจะใช่เลยเด็กคนนี้เคยเป็นดาวรุ่งดังตอนอยู่ดอร์ทมุนด์แม้ว่าช่วงหลังที่แมนยูจะไม่ work แต่เขากลับมาได้ที่เชลซีและผมหวังว่าเขามีของให้โชว์อีกเยอะนะครับ ก็เชียร์ทางด้านของโจโคเองนะครับก็ถือว่าเชียร์ให้สิงห์บลูเชลซี ซื้อขาดเจดอนซานโชซะซื้อมาเหอะเอามาอยู่ในทีมน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ที่ช่วยพาทีมเนี่ย ไปสู้ศึกในฤดูกาลหน้าแบบเต็มคาราเบล มันก็อยู่ที่นักเตะด้วยครับก็อยู่ที่สโมสรสองสโมสรเจรจากันจะลงตัวไหมซื้อขาดก็ยี่สิบห้าล้านปอนด์ถ้าไม่ซื้อขาดก็ส่งกลับแล้วจ่ายเงินให้แมนยูอีกห้าล้านปอนด์ แล้วแต่แมนยูแล้วแต่เชลซีนะครับว่าจะเลือกแบบไหน แล้วนักเตะแสดงศักยภาพให้พอใจหรือยัง ก็ต้องคุยกับทั้งซานโชคุยกับทั้งเชลซีนะครับ ลงตัวไม่ลงตัวอยู่ที่พวกเขาแล้วหลังจากนี้ไปนะครับรอดูแล้วกันครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดอะไรหรอกเพิ่งฉลองแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อคืนนะ ก็ให้ฉลองกันไปก่อนเดี๋ยวอนาคตค่อยมาว่ากันอีกทีอย่างนี้แล้วกันนะครับขอบพระคุณนะฮะที่รับฟังข่าวสารนะครับเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆครับเอามาอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบต่อเนื่องเอามาอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบยาวๆกันไปเลยทีเดียวครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปแบบจวดๆ